คำถามแรกนะครับที่ถามอาจารย์เข้ามา ผมเชื่อเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นครับอาจารย์ ผมไม่เชื่ออย่างอื่นแล้ว ถามว่าผมคิดแบบนี้ผมทำถูกไหม ยกมือท่วมหัวเลยนะพนมมืออนุโมทนาด้วยนะครับ เพราะการเชื่อพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้บริสุทธิ์นั้นท่านหวังดี ท่านมีพระเมตตากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณนะครับ แล้วก็พระปัญญาธิคุณ เราปลอดภัยแน่นอน อนุโมทนาด้วยจริงๆนะครับ ประกันได้เลยว่าปลอดภัย และก็ในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอุบัตินั้นและถ้าหากว่าเราอยู่ในยุคเดียวกับท่าน ฟังดีๆนะเราอยู่ในยุคเดียวกับท่านอยู่ใกล้ท่าน มีปัญหาอะไรเราไปถามท่านนะครับ จะได้คำตอบที่ดีที่สุด และเป็นคำตอบที่เป็นสัจจะด้วยนะครับ เป็นคำตอบที่เป็นความจริง คือตรงกับความจริงในธรรมชาติทั้งหลายนะครับเอามาใช้กับชีวิตได้จริงปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ ฟังดีๆนะครับ เราไม่ได้เกิดในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทั้งหลาย เราโชคร้ายมาเกิดในกลียุคในตอนนี้นะครับ เราเลยต้องเรียนธรรมของท่านผ่านอะไร ผ่านตำราใช่ไหม แล้วตำราใครขีดใครเขียนใครบันทึก ก็ต้องตอบว่าพระสาวกของท่าน พระสาวกที่เป็นพระสงฆ์พระสาวกที่เป็นอุปสมบทอุบาสิกาทั้งหลายนี่นะครับ ที่จำธรรมของท่านแล้วก็บันทึกต่อๆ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 กันมา และในตอนที่เราเด็กเราอ่านหนังสือไม่ได้หรือแม้กระทั่งเราโตแล้วเนี่ยเราอ่านไม่เข้าใจ เราก็ไปหาใครครับอธิบายให้เราฟัง ก็รู้สึกพระพุทธเจ้ารุ่นพี่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา ที่อธิบายเป็นคำพูดให้เราฟังจากการเทศนา หรืออธิบายจำแนกแจกแบ่งขยายความ เพิ่มเติมให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นเป็นภาษาท้องถิ่นของเราเป็นภาษาที่เหมาะกับกาลสมัยของเราในปัจจุบันนะครับ ท่านเหล่านั้นก็เป็นพระสาวกเป็นผู้สนใจธรรมของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ดำเนินตามรอยพระพุทธเจ้า ท่านจำแล้วมาบอกมาสอนเรา ปฏิบัติได้ตามพระพุทธเจ้าแล้วก็มาบอกมาสอนเรา เราจะไม่เชื่อท่านเหล่านี้หน่อยเหรอครับ หรือเราจะต้องรอไปเชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะรอไปเห็นท่านและได้ยินจากพระโอษฐ์ของท่านจริงๆต้องรอในครั้งพระศรีอานมาอุบัติ แต่วันนี้เมื่อเราบอกว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้า เราจะหลีกหนีความจริงได้เช่นไร ความจริงที่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกถ่ายทอดต่อๆกันมาโดยพระสาวกเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ สาวกสาวกที่เป็นพระอริยบุคคลที่ได้ความบริสุทธิ์เช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าก็มี ที่ไม่ได้ก็มีแต่ทรงจำและอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับทรงจำไว้และบอกต่อๆกันมาก็มี เยอะด้วยนะครับ เราจะไม่ลองเชื่อคนเหล่านั้นหน่อยเหรอ เพราะเราไม่มีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้า ถ้าเราบอกว่าเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น ภายในอายุขัยของเราในช่วงประมาณร้อยปีนี้เราจะไม่ได้เจอพระองค์เลยนะครับ หมดสิทธิ์หมดโอกาส ฉะนั้นถ้าฉลาดจริงๆก็ควรจะเชื่อพระสาวกด้วย พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสว่าพระอานนท์เป็นบัณฑิต สารีบุตรเป็นบัณฑิต โมคคัลลานะเป็นบัณฑิต แม้เรากล่าวก็จะกล่าวเช่นอานนท์ ตรัสรับรองไว้หลายคนอยู่นะครับ ตรัสรับรองไว้หลายคนอยู่ ตรัสว่าพระกุมารกัสสปะเถระเนี่ยเป็นผู้กล่าวถ้อยคำอันวิจิตรจำแนกแจกแบ่งธรรมได้วิจิตรนะครับ พระมหากัจจายนะอีกองค์หนึ่งนะครับย่นย่อได้อย่างพิสดารนะครับ สรุปความได้ดีนะครับย่นย่อได้อย่างพิสดารพิสดารแปลว่าละเอียด แล้วก็แตกออกให้เกิดความกระจ่างได้ดี เห็นไหมครับ เราจะไม่ฟังเหรอ เราจะไม่สำเนียกเสียงนั้นและน้อมเข้ามาที่ใจหน่อยเหรอ ที่จะได้ประโยชน์จริงๆจังๆก็คือ เราควรที่จะนำธรรมนั้น ทำแบบพระพุทธเจ้าสอน คือเอาธรรมนั้นมาปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ในเกสปุตตสูตรนะครับ หลังจากบอกว่าเชื่อนั่นเชื่อนี่อย่าเชื่อนั่นเชื่อนี่ครบสิบข้อแล้วเนี่ย คนก็ถามว่าแล้วจะให้เชื่ออะไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อกับชาวการามะในเมืองเกสปุตตนิคมนั้นว่า เธอจงเชื่อการปฏิบัติของตนเอง หากเธอปฏิบัติสิ่งใดแล้วธรรมะเจริญอธรรมะเสื่อม เธอจงปฏิบัติสิ่งนั้น หากเธอปฏิบัติสิ่งใดแล้วอธรรมะเจริญธรรมะเสื่อม เธอจงหยุดซ่องเสพและปฏิบัติสิ่งนั้น มีหลักง่ายๆเลย ธรรมะคืออะไรนะครับ ธรรมะเจริญก็คือเมตตากรุณา ปัญญานะครับ ความสงบ ความไม่เบียดเบียน เห็นไหมฮะ ถ้ามันเจริญขึ้นเธอพึงเชื่อพึงดำเนินต่อ แต่ถ้าโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาท ริษยา ฟุ้งซ่าน โง่ งมงายนะครับ มันเจริญขึ้น อัตตามันใหญ่ขึ้น สิ่งนั้นไม่ควรทำต่อแล้ว นั่นแหละครับ ฉะนั้นทุกธรรมถ้าเป็นไปได้ เราควรเอามาปฏิบัติกับตนเอง แล้วค่อยเชื่อ เราควรเอามาปฏิบัติกับตนเอง แล้วค่อยเชื่อครับ เห็นไหม แล้วเราเอามาปฏิบัติกับตนเองครบทุกสภาวะแล้วหรือยัง สภาวะของความบริสุทธิ์ที่เรียกว่าพระนิพพานเราได้หรือยัง ยังไม่ได้ใช่ไหมครับปุถุชน เมื่อยังไม่ได้ มีท่านอื่นที่ท่านน่าจะปฏิบัติได้น่าจะนะ เพราะเราก็ไม่รู้ไม่เห็น เราจะไม่เปิดใจเชื่อสักหน่อยเหรอท่านทั้งหลาย เราจะไม่เปิดใจเชื่อสักหน่อยเหรอแล้วน้อมฟัง นำเข้ามาในใจ ถ้าธรรมเป็นธรรมแท้ย่อมทนความพินิจได้ และถ้าหากว่าเราออกมาปฏิบัติย่อมเจริญตามลำดับขั้นตอนของเรานะครับ ย่อมเจริญไปตามลำดับตามสภาวะธรรมที่เราได้ตามสภาวะธรรมที่เราเป็น นั่นจะไม่เป็นการปฏิบัติที่ฉลาดกว่าเลย นะครับ เชื่อพระสาวกน้อมธรรมนั้นมาปฏิบัติถ้าเข้ากันได้กับสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้ว่าธรรมะเจริญอาจธรรมเสื่อมก็พึงเชื่อ ทำอย่างนี้ ประเสริฐกว่านะ ประเสริฐกว่าที่จะบอกว่าเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่งั้นเราจะเสียโอกาสหลายอย่างเลยในยุคนี้ และเราเองก็จะไม่แน่ใจได้ไม่ลงใจได้ว่าสิ่งที่ถูกบันทึกต่อๆกันมานั้นเป็นข้อความ ของพระศาสดา โดยล้วนๆทั้งหมดหรือไม่นั่นเองนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดประณีตนะ ละเอียดประณีต ให้ พิจารณาดีๆนะครับระวางอัตตาลงแล้วลองเปิดใจ เปิดใจฟังพระสาวกบ้าง ฟังพระมหาโพธิสัตว์ที่ท่านจำคำสอนของพระศาสดาข้ามภพข้ามชาติมาหลายชาติบ้าง ถ้ามัน มันใช่มันเอามาปฏิบัติแล้วเมตตามันมากขึ้น จิตใจมันดีงามมากขึ้นปัญญามันมากขึ้นปล่อยวางให้อภัยได้มากขึ้น ก็ พึงเชื่อ นะครับ